ต่อไปนะคะเราจะมาบันทึกรายการ หนึ่งจุดสอง นะคะ ใส่รายละเอียดของบริษัทนะคะ ค่ะ บริษัทดีและเก่งจำกัดตั้งอยู่ที่เลขที่ หกหนึ่งห้า อาคารจิตอุทัย ชั้น เก้า ถนนรามคำแหง แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ นะคะ ค่ะ เราจะเข้าโปรแกรมเพื่อจะใส่รายละเอียดของบริษัทเลยนะคะ ค่ะ เข้าตรงที่ฐานข้อมูลนะคะ เลือกเพิ่มแก้ไขชื่อบริษัทค่ะ กดแก้ไขนะคะ ชื่อตรงนี้ ชื่อนี้นะคะ ชื่อภาษาไทยตรงนี้นะคะ ให้เราเป็นเปลี่ยนเป็นบริษัทดีและเก่งนะคะ ลงมาตรงที่อยู่นะคะ แล้วก็ใส่เลขที่ หกหนึ่งห้า อาคารจิตอุทัยนะคะ ชั้นเก้า แขวงหัวหมาก เขตบางกะปิ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เสร็จแล้วให้เราลงมาตรงที่ชื่อประกอบการนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นบริษัทดีและเก่งนะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะใส่รายละเอียดของบริษัทเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เรากด เอฟ สิบ บันทึกได้เลยค่ะ กด Escape ออกได้เลยนะคะ ค่ะ หัวข้อ สองจุดหนึ่ง ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ